สวัสดีครับ วันนี้ก็ กลับมาพบกับช่องลูกทุ่งบ้านนอกอีกเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับผมทุกท่านนะครับ วันนี้มาชมเจ้ายันม่าร์ ไถนา เตรียมหว่านกันนะครับ เอา มาดูกัน เทคนิคการไถ เทคนิคการไถนะครับ แกจะซ่อนคันนาก่อน นะครับ ไถซ่อนคันนาปุ๊บ เพื่อตัดหญ้า ข้างคันนาให้มัน สะอาดครับ แล้วก็ ไถกลบคืนครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าไถ เวียนซ้าย ไถเวียนซ้าย หารห้าครับ ทีนี้การไถแบบนี้ เนี่ยครับ ก็คือเขาจะไถให้มัน ตัดข้างคันนา ตัดหญ้าคันนา นี่เห็นไหมครับ ให้มันสะอาด ให้มันเกลี้ยงครับเนี่ย ต่อไปเขาก็จะไถ กลับมาร่องเดิมครับ ไถกลับมาร่องเดิมเพื่อที่จะกลบร่องตรงนี้ครับ ไม่ให้มันเป็นร่อง จะเป็นการไถเวียนซ้าย ไถเวียนซ้ายนะครับ ไถวน วนจากข้างนอกเข้าในนะครับ ก็ฝนก็ทำท่าจะตก นะครับ ไถหนีฝนแข่งฝนครับ ตรงไหนที่เป็นหลุมเป็นมุมก็ ดันถมครับ แก้ไขไปแต่ละปีครับ การทำนา การขับรถไถ ต้องมีเทคนิคกันแต่ละคนครับ แต่ละคนก็แต่ละอย่างไม่เหมือนกัน นะครับ เห็นไหมครับ แกก็จะไถ เรียกว่าไถซ้อนคัน ไถซ้อนคันก่อน ไถซ้อนคันข้างคันนาเสร็จ มันก็จะเสียเวลาตรงนี้แหละครับ ตรงซ้อนคันนี่แหละ หลังจากนั้นเราก็ไถกลับมันก็จะไวครับ อันนี้ก็ช่องลูกทุ่งบ้านนอกก็ได้พาพี่น้อง มาติดตามรับชมนะครับ วันนี้มาดูยันม่ากันบ้าง ทุกวันดูแต่ คูโบต้าครับ วันนี้ มาพบกับยันม่านะครับ ยันม่า 39 แรงมัน น่าจะใช่นะครับ เพราะว่ามันเขียนว่า 393T ET หรือเปล่า นะครับ ก็ผมก็ ยันม่าเนี่ยผมก็ไม่ค่อย สันทัดรู้รุ่นปานใดครับ เนี่ยก็จะซ่อนคันก่อนเพื่อ ให้หญ้ารอบคันนานี่มันขาด ต่อไปก็จะไถกลับครับ ไถปิดคืนนะครับ ก็จะเป็นรุ่น EF 393T นะครับ ยันม่า ฐาน 5 ครับ ต่อไปก็จะได้ไถกลับคืน แต่ว่ารุ่นยันม่าเนี่ย เพลาโรตารี่เวลาไถมันหมุนตลอด ไม่รู้รุ่นอื่นหมุนไหม สังเกตคูโบต้าผมก็ไม่ได้สังเกตมันหมุนตามไหม ไถปิดมุม สูตรในการไถแต่ละคนก็ จะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็วัตถุประสงค์ก็ไถนาให้หญ้าตายนะครับ เตรียมหว่านเพาะปลูกเนาะ ตรงไหนหลุมมุมไหนโนน ทำพอ ใบดันถม ดันถมไป แก้ไขไปครับ น้ำมันจะได้ทั่วจะได้ถึง ฝนก็มืดอ้อมหน้าอ้อมตาครับ แต่ว่า จัก ที่ตกหรือไม่ตกครับ เทคนิคการไถง่ายๆครับ ไปแล้ว ใครที่ถอยหลังไถกลับคืน นี่ที่ไถ เก็บร่องนะครับ ที่เราไถไปเมื่อกี้นี่ ยันมานี่มัน รอบมันจะจัดหน่อย เดินตามไถ ไม่ได้วิ่งเอาละ <laughs> ดันกันตามคันนาครับ นี่ครับแล้วก็ไถปิดร่องแบบนี้ นาดินชุ่มก็ยังมีฝุ่นอยู่นะครับ นี่แกจะถอย ไปเอาฝั่งนู้นครับ เทคนิคง่ายๆในการไถเวียนซ้าย แต่ว่าสูตรแต่ละคนมันก็แตกต่างกันไปครับ บางคนเขาจะไถหัวฝั่งนี้ด้วยแต่ พี่วีบแกไม่ไถเพราะว่าถ้าไถไปมันจะเป็นร่องนะครับร่องจากมุมเข้ามาเรื่อยๆถ้าไถไม่กบ ถ้าแบบนี้เราเก็บหัวงานทีเดียวมันจะเสมอครับ มันก็จะกบร่องทางคณะ กาดดินเข้าไปคืนครับ ดินที่เรา ไถออกมาเนี่ย เสียงลูกปืนผ่านขี้เมาอาการหนัก เริ่มอาการหนัก มีเป๋นิดหน่อยเพราะว่าผานขี้เมามันเหมือนลูกปืนจะแตก ปืนไถพอมันเลี้ยวครับ โอ้เสียง <laughs> สาเหตุที่แก ไถให้ฝั่งนี้มันสูง ไม่ใช่อะไรนะครับอันนี้คือกันน้ำคะน้ามันเป็นนาโคกกับหนูมันเจาะเยอะ ถ้าเราไถ จากน้านู่นมันต่ำเนาะเราคะน้านี่มันสูง ทีนี้ถ้าน้ำมันขาดคะน้าขาดมันก็ยังเหลือโนนตรงเนี้ย รักษาระดับน้ำอยู่นะครับ เนี่ย เทคนิคนะครับไม่ใช่ว่าไถตั้งใจไถให้มันเป็นโนนนะครับ เรากันน้ำจากคะนาเพราะมันเป็นนาโคก มันเป็นนาขันบันไดครับ นาขันบันได นาขันบันไดลงไปเรื่อยๆถ้าเกิดถ้ามันหัก มันก็หักหมดเลยครับ ก็เลยต้องทำให้ คางคะนาเนี่ย จะสูง สูงช่วยคะนาเพราะว่าถ้าใส่ระดับน้ำมาเต็มขอบตรงนี้มันก็จะพอดีนานะครับ เทคนิคง่ายๆครับผม ในการทำนานะครับ ก็ต้องมีหลายๆอย่างนะครับประกอบ เทคนิคการไถนะครับ ไถเวียน ซ้าย ไถวนจากข้างนอกเข้าข้างในนะครับพูดง่ายๆ วันนี้ก็วันที่ 10นะครับ 10 มิถุนายน 67หลายเจ้าหลายคนก็หวานเกือบแล้วล่ะ อันนี้แกไถไป รอบแรกแล้ว ไม่ค่อยได้ไถง่าย นี่ครับ วางฐานดีๆไถ มันสนุก ไถนานี่ถ้าเราตั้งฐานตั้งอะไรได้นี่มันสนุกครับไม่เหนื่อยไถไม่เหนื่อย ไถแบบนี้มันจะเร็วเร็วครับเพราะว่ามัน กินจากข้างนอกเข้าใน กินจากข้างนอกเข้าใน มันก็ไวหน่อย มันเป็นดินเหนียวครับแถวนี้ค่อนข้างดินเหนียว ครับ มันก็เป็นนาโคกนะครับ นาโคกนาโนนสังเกตคันนาครับก็จะทำคันใหญ่ครับเพราะว่าต้องกันน้ำออก มันหักง่าย ฝนก็ตั้งเค้ามาเขียวๆครับ แต่ว่าจะกี่ตกไม่ตก นี่ขนาดไถไว้แล้ว รถยังปีเลยครับ มันเป็นดินเหนียวดินแน่นครับ ถ้าฝนไม่ตกนี่ไถยากเลยแหละครับ ไถยากเลย โอ้ย สงสารพรานขี้เมาเลย ออดแอด ออดแอด ออดแอดเลย <laughs> ดินมันเหนียวครับ ดินมันเหนียว ดินมันเหนียว นี่คือการไถนาวนจากข้างนอกเข้าข้างในนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไถกันคล้ายๆแบบนี้ทุกเจ้าครับผม จะไม่ค่อยแตกต่างอะไรนะครับ จุดหัวมุมเราก็เก็บทีหลังนะครับ เทคนิคง่ายๆที่เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับ ช่องลูกทุ่งบ้านนอกได้รับชมกันนะครับ เอาคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ เดี๋ยวจะหาเทคนิคสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ